ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะช่วยเติมแลกเปลี่ยนมุมมองกับทุกท่านในการที่จะนำเสนอข้อมูลหรือว่า กฎระเบียบข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยวันนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีนะคะท่านให้ความอนุเคราะห์วันนี้นี่ทั้งด้านสถานที่ทั้งด้านวิทยากรเลยนะคะโดยเฉพาะวันนี้ท่านผู้อำนวยการนะคะดร.ป้อง
นะครับก็ขอขออนุญาตแนะนำตัวนะผมดร.ป้องประการโสธรเทวาพิทักษ์นะครับก็ ฟังจากนะครับปทุมธานีเนี่ยได้ปีเศษนะก็ มาตั้งแต่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยนะครับก็ตอนนี้ก็หนึ่งปีเศษแล้วนะครับก็คิดว่าโดยประสบการณ์แล้วก็ความรู้การเลือกตั้งนะครับทั้งประเทศคือจะจัดการเลือกตั้งยังไงให้เป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอันนี้แหละฮะซึ่งของกกตรวมทั้งภาคประชาชนด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ สื่อมวลชนเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าในทางการเมืองแล้วเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับก็สรุปก็ แบบนี้ก็สุดท้ายแล้วก็กกตก็แล้วเดิมเป็นหกเขตตอนนี้มันเป็นเจ็ดเขตนะแล้วก็ ต้องประชาสัมพันธ์กันอย่างหนักผมก็ทำไปแผนที่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมก็เวลามีประชุมมีโครงการอะไรผมก็จะแจกให้ประชาชนเขาเขาได้ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจในในรูปแบบของการแบ่งเขตเลือกตั้งตามกฎหมายใหม่ด้วยนะครับนะ
อฟมชและ เอฟเอ็ม ร้อยห้าจุดสองห้า ธัญบุรีเรดิโอค่ะ
ตัวย่อคืออะไรครับเมื่อกี้ อะไรนะอฟอะไรนะเราสื่อจะได้เข้าไปร่วมร่วมกันทำข่าวหรือว่าร่วมกันรับฟังนะครับก็จะมี สามโคกนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับก็จริงๆเรามีเป้าหมายอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคนนะครับเป็นเป็นกรรมการศูนย์เรานะครับแล้ววันนี้เนี่ยสวยังคงอยู่นะครับ คงอยู่ไหมครับพี่ อยู่แล้ว
มีหลายท่านนะคะถามมาว่าเอ๊ะได้ข่าวมาว่าจะเป็นคณะกรรมการในเขตหน่วยเลือกตั้งได้หรือไม่คะ
ก็ก็ก็มันไม่มีข้อห้ามอยู่แล้ว
มีข้อมีมีมีข้อห้ามไหมคะ
เขาไม่ได้ห้ามอยู่แล้วพี่แต่บาง
อ๋อค่ะ